ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะทริปนี้ก็จะไปที่ฮ่องกงนะ ก็ไปโดยสายการบินเอมิเรตนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะนั่งเป็นชั้นพิเศษค่ะ ลูกค้าจัดให้จ้า มีรองเท้ากับผ้าปิดตา ห้องน้ำบนเครื่องบินนะคะ นี่ อันนี้ชักโครกนะเนี่ย แล้วก็ นี่คือห้องอาบน้ำ นะจ๊ะมีแชมเปญด้วยนะคะ เขาเตรียมปูผ้าให้เราแล้วนะคะทานอาหาร
คลิปนี้ปูก็ดูแลลูกทัวร์กลุ่ม VIP ค่ะ เป็นบ้านเล็กๆนะ ก็อยากจะนั่งชั้น Business Class กัน แล้วก็ให้ไกด์นั่งด้วย จัดการเรื่องตั๋วอะไรให้เรียบร้อยเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คืออาหารบนเครื่องที่เสิร์ฟนะคะ แล้วก็นี่คือครั้งแรกประสบการณ์แรกของปูจริงๆที่ได้นั่งชั้น Business Class แล้วก็เป็นสายการบินเอมิเรตในฝันด้วยเลย พอเราเช็คอินรับตั๋วที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราก็เข้าช่อง Fast Track ได้เลย ในการที่จะสแกนกระเป๋าแล้วก็ผ่านตม.นะคะ
ข้าวเหมือนมีกลิ่นอินเดีย เหมือนมีกลิ่นเครื่องเทศแบบมาซาลานิดๆ อร่อยอยู่ อันนี้คือส้มตำนะเนี่ย ส้มตำกุ้ง
ใช้เวลาบินจากไทยไปฮ่องกงเนี่ยก็ไม่ถึง 3 ชั่วโมงค่ะ 2 ชั่วโมงปลายๆระหว่างนี้เนี่ยไม่ได้นอนหรอกค่ะเพื่อนๆ คือ enjoy กับ entertainment เขาไงของเล่นมันเยอะ แล้วก็เอนนอนแบบสบายๆ คือราบ 360 องศาไปเลยจ้ะ เครื่องดื่มไวน์แชมเปญนี่เอาอัลบั้มเมนูมาให้ดูตลอดเสิร์ฟตลอดนะคะ สักพักหนึ่งก็landing ถึงฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ผ่านตม.แบบตม.ไม่ถามอะไรสักคำเลย เพราะดูตั๋วเครื่องบินเราคือมันชั้น Business Class ไงเขาก็คงคิดว่าหล่อนคงไม่มาทำงานหรอกมั้งคือทำงานในเรื่องของการมาเป็นแรงงานอยู่ในฮ่องกง
นี่ morning ค่ะ อาหารเช้านะ ที่โรงแรม แล้วพี่ปูสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยว นี่นะคะ พวก มีโยเกิร์ตด้วย แล้วก็ ขนมปังนะเพื่อนๆ นี่หม้ออะไรเนี่ย โอ้เนี่ย cat shop มีโอ้มีปอเปี๊ยะ โอ้
หลังจากที่เราทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แรกเลยของการมาไหว้ที่เกาะฮ่องกงก็คือเจ้าแม่กวนอิมรีพับเบย์ค่ะ ก็เจ้าแม่จะหันหน้าไปทางทะเลนะคะแล้วก็เวลาเราเข้าประตูวัดเนี่ยเขาบอกว่าควรที่จะก้าวเท้าซ้ายเข้าก่อน แล้วพอขาออกมาก็ก้าวเท้าขวา
เริ่มต้นนะคะทริปฮ่องกงกันที่เจ้าแม่กวนอิมรีพับเบย์ค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ตรงอ่าวรีพับเบย์เลยนะแล้วก็จะมีองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ขาวนะคะ ขอพรคนละหนึ่งข้อนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ในเรื่องของการประมงนะ แล้วก็สะพานนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดข้ามแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยเดินยาวไปเลย อย่าได้ถอยหลังมา เพราะว่ามันเป็นสะพานต่ออายุ ข้าม1รอบต่ออายุได้3ปี แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะต่ออายุสัก30ปีต้องข้ามกี่รอบคะ <laughs> โอเค มาเดินกันต่อเลยค่ะ
มาต่อกันที่วัดหลินฟ้าหรือว่าวัดดอกบัวค่ะ
เราอยู่ที่ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหลินฟางนะคะ
อีกหนึ่งวัดที่เก่าแก่กว่า100ปีแล้วเราก็จะไปทานอาหารชื่อดังพลาดไม่ได้เลยมาฮ่องกงนะ ต้องทานห่านย่างหมูกรอบหมูแดงเกี๊ยวน้ำประมาณนี้ หลังจากเราทานมื้อเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาต่อกันที่วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัม ซึ่งใครมาฮ่องกงก็ไม่ควรพลาดอีกเช่นเคยค่ะ อันนี้เหมือนการขอยืมเงินเจ้าแม่ก่อนไง แต่ปูเอาตรงๆนะว่าเวลาเข้าไปมันแสบตามากๆควันธูปเนี่ยจนเราน้ำตาไหลเราไม่ไหวจริงๆอ่ะต้องรีบไหว้และรีบออกมาเลย
อ๋อ อันนี้มันตึกของเล่น บาย
มื้อเย็นก็ยังคงเป็นเมนูหมูกรอบแล้วก็ห่านหมูแดงนะแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเพื่อนๆอะไรนะแมงกะพรุนนะคะ แล้วก็มีปลาต้มผักกาดดองอันนี้อร่อยมากนี่เลยค่ะย่านจิมชาจุยตามมาที่ร้านนี้ได้เลย
นี่ค่ะ ด้านในจะมีองค์เทพ3องค์นะคะ แล้วจุดนี้คือเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ตอนนี้ปูก็อยู่ที่วัดซีซานนะคะ เจ้าแม่กวนอิมตรงที่ฮ่องกงนะคะเพื่อนๆ ก็เช้านี้เราจองคิวเอาไว้ที่รอบ 10:30 นะ เขาก็จะเปิดเป็นรอบๆ แล้วก็จำกัดในการเข้าชมด้วย ด้านในนะคะ จะมีองค์เทพ ต่างๆ แล้วก็จุดไฮไลท์เลยก็คือเจ้าแม่กวนอิมที่มีความใหญ่และสูงอันดับ2ของโลกนะ อัน ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยจะอยู่ที่ไหหลำ ไหหลำประเทศจีน อันนี้ อันดับ2นะคะ มีความสูง 76 เมตรนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เราเนี่ยตักน้ำใส่ถ้วยน้อยๆเนี่ยไปรดตรงดอกบัวขององค์เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
วัดเจ้าแม่กวนอิมซีซานเนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือเขาดูแลกันเป็นอย่างดี เพราะว่ามีสถานปฏิบัติธรรมด้วยนะ แล้วก็ด้านในค่ะยังมีพิพิธภัณฑ์ของวัตถุโบราณเก่าแก่อีกด้วย แต่ว่าจุดนี้เนี่ยจะต้องฝากกระเป๋าที่ล็อกเกอร์นะคะ แต่ว่าเขาให้ถ่ายรูปได้นะ ไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้ปูก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หลังจากนั้นนะเราก็จะไปต่อกันที่ไฮไลท์เลย นึกออกหรือยังมาฮ่องกงต้องมาที่ไหนคะ องค์พ่อแชกงค่ะ กังหันหมุนกังหันแห่งความสำเร็จค่ะ มีทั้งหมด 4 ใบพัดอ่ะองค์พ่อแชกงมิวเนี่ยปูเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ก็พาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกทัวร์ของปูก็จัดเต็มเลยค่ะ ธูปใหญ่เบิ่มเทิมเลยนะ เอาแบบว่าเป๊ะปัง
一轉時來運轉再轉，好運迎來衰運轉開，三轉迎來百福送散千災，個個香爐火就無災又無阻，灑個萬年灰心想事。
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามปูกันด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามที่เพจ Miracle Tour Thailand Guide Poo ปูรับจัดกรุ๊ป Private แล้วก็มีขายทัวร์จอยทั่วโลก รวมถึงทำวีซ่าโซนเอเชียใต้ด้วยนะคะ